สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงเนาะครับเนาะ เจ้าของงัวชื่อหยังก่อครับ
อยู่นี่ครับ
โอ้ชื่อนี่นะครับเนาะ ลุงใหญ่พามาเมืองเพิ่นเลี้ยงงัวนอนนากรีดยาง อารมณ์ดีเนาะครับเนาะจังได๋จังว่าอารมณ์ดีลุงใหญ่พาเมืองนะครับเนาะ เนี่ย หลังจากเกี่ยว กรีดยางตอนคืนเนาะเช้าๆมาเพิ่นก็หาหญ้ามาให้งัวเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ หาหญ้ามาให้งัว เนี่ย เพิ่นก็เอาหญ้าให้งัวเพิ่นเนาะครับเนาะจังได๋จังว่างัวอารมณ์ดีไก่อารมณ์ดีเนาะครับเนาะเนี่ยครับ ห่มไม้ครับเนี่ยหม้องงัวกินหญ้าเนาะครับเนาะเย็นสบายเบิดมื้อเลยเนาะครับเนี่ย งัวกินหญ้าไปครับเจ้าของก็พักผ่อนเนาะครับเนาะ นี่แหละงัวอารมณ์ดี <laughs> เลี้ยงแบบง่ายๆสไตล์อารมณ์ดีเนาะครับเนาะเนี่ย งัวก็อ้วนสมบูรณ์คือเก่าเนาะครับเนาะเราบ่ได้ไปทุ่มหัวอาหารทุ่ม หยังให้มันยากเนาะครับเนาะกินหญ้ากินเฟืองธรรมดานี่แหละ มันก็ลดต้นทุนเนาะเฮาเนาะครับเนาะ แบบ เนี่ย งัวเก่าโตนะครับเด้องัวเก่าโต อยู่ในคอกนี่ก็มีอยู่ข้างนอกก็มีนะครับเนาะเพิ่นอยู่ข้างนอก เพิ่นข้างนอกนะครับเนาะ เนี่ย การที่ว่าเฮาเลี้ยงงัวเฮาสิไปทุ่มแต่หัวอาหารก็บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่า ไอ้ ทุนสิหนาหยังมากมายเฮาก็เลี้ยงเอาส่ำอยู่ได้สไตล์บ้านๆเฮาล่ะสุดยอดเลยครับแบบมันบ่เลี้ยงแล้วบ่ลำบากเลี้ยงแบบ สบายๆเนาะ มันก็เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ กลางเว็นเพิ่นก็ให้กินหญ้าเนาะครับเนาะกินหญ้ากลางคืนกลางคืนมีเฟืองให้กินบ่
มีอยู่
กลางคืนก็มีเฟืองให้กินพร้อมเนาะครับเนาะ กลางคืนกินเฟือง กลางเว็นให้กินหญ้าไปก่อน เพิ่นก็กินของเพิ่นจั่งซี้เนาะครับเนาะ หลังจากกินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิไปนอนพักผ่อนนะครับพักผ่อนในร่มเพิ่น เนี่ยหม้องเพิ่นยืนกินอยู่แล้วนี่ก็ มันก็เป็นร่มอยู่แล้วเนาะครับเนาะ หม้องเพิ่นยืนกินก็เป็นร่มอยู่แล้ว อยู่พุ่นก็เป็นร่มคือกันเนาะครับเนาะเพิ่นสิล้อม หม้องให้เพิ่นกินหญ้านี่อยู่ประมาณจักโอ้งานกว่าๆเด้อครับเด้อตัวนี้แม่นคอกเพิ่น เพิ่นสิอ้อมไปพุ่นเนาะครับเนาะอ้อม ประมาณงานกว่าๆเนาะครับเนาะ เกือบ2งานอยู่เพิ่นอ้อม ให้งัวเฮาได้ย่างเล่นเนาะ ยามเช้ามาเฮาก็ปล่อยงัวออกจากคอกมากินหญ้าอยู่ข้างนอกอยู่ในร่มไม้
บ่ได้นอนตากแดด
บ่ได้ตากแดดเนาะครับเนาะ เพิ่นอยากตากแดดเพิ่นก็ย่างออกไปตากแดดเองเนาะครับเนาะเพิ่นอยากเข้าร่มมันก็เข้าเอง แบบว่าเฮาปล่อย เลียนแบบธรรมชาติแบบ ให้เพิ่นเป็นอิสระแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ งัวเฮาก็บ่ได้เครียด อารมณ์ดีคือลุงใหญ่ว่านั่นล่ะ <laughs> เพราะว่าคันเฮากักขังเพิ่นอยู่แต่กับคอก ก็คือเพิ่นสิเครียดเนาะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นอยากย่างไปมุมใดซอกใดในพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดฮ่ม มีฮ่มมีเงาให้เพิ่นพักเพิ่นผ่อนอยู่หม้องเพิ่นกินเพิ่นก็อยาก ก็ย่างไปตาม สบายของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ไปถ่ายมาสองตัว
<laughs> ม่วนนี่คือม่วนอยู่นอกคอกเพิ่นเนาะครับเนาะเนี่ย ม่วนอยู่นอกคอกคลอดลูกใหม่ครับ ลูกเพิ่นพูนไปหลีอยู่พุ่นครับในห่มเนาะครับเนาะผมก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดเพราะว่า งัวคลอดลูกใหม่เพิ่นก็อยากหายแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เนี่ย พื้นที่เพิ่นสิปลูกหญ้านะครับเนาะ เนี่ยก็เป็น หม้องพักหม้องเซาเพิ่นเนาะครับเนาะ นอนอยู่เลี้ยงงัวสบายสบายแล้วครับ เนี่ย หม้องพักหม้องเซาอยู่กับงัว อยู่กับสวนยางโอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะ กลับมาหางัวอีกนะครับเนาะ เนี่ย ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะอันนี้ล่ะการเลี้ยงงัวอารมณ์ดีก็ประมาณนี้ล่ะลุงใหญ่พาเมืองเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามลุงใหญ่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะแค่นี้ล่ะสวัสดีครับ